สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆจากท่านผู้ชมทางบ้าน2เรื่องสั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลอนๆที่เกี่ยวกับลางบอกเหตุ หรือแม้แต่เรื่องราวชวนขนลุกของเพื่อนผู้ล่วงลับ ที่พวกเขาได้ส่งเข้ามาทางอีเมลเล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ และด้วยความที่เรื่องราวต่างๆมันเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล ดังนั้นผมต้องขอให้ชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆและคอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเราอยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับเรื่องแรกในวันนี้เป็นประสบการณ์ที่ถูกส่งเข้ามาจากคุณน้ำและเหตุการณ์ทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณ2ปีก่อน หรือราวๆปีพ.ศ. 2566 ในปีที่เกิดเรื่องคุณน้ำเพิ่งจะอายุได้38ปีและเธอกับสามีก็มีลูกชายคนเดียวที่อายุ13ขวบ ส่วนเหตุการณ์ที่เปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ก็คือช่วงที่ครอบครัวของคุณน้ำตัดสินใจซื้อรถกระบะคันแรกในชีวิตมันเป็นรถป้ายแดงที่ได้มาจากการเก็บหอมรอมริบ รถคันนี้จึงมีคุณค่าทั้งทางจิตใจและความพยายามรวมทั้งเป็นความภาคภูมิใจของคนในครอบครัว คุณน้ำบอกว่าเธอกับสามีให้ความสำคัญกับทุกขั้นตอนในการซื้อรถตั้งแต่ฤกษ์ยามในการออกรถสีที่เป็นมงคลแต่พอใกล้ถึงวันที่จะต้องไปรับรถในคืนก่อนหน้าเธอกลับนอนไม่หลับและกระสับกระส่ายแถมยังตื่นขึ้นมากลางดึกตอนประมาณ ตี3 กว่าๆซึ่งเธอก็เข้าใจว่าคงจะเป็นเพราะความตื่นเต้นเลยส่งผลให้เธอมีอาการแปลกๆเช่นนี้แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็พยายามข่มตานอนจนหลับไปในที่สุด หลังจากหลับไปได้ไม่นานคุณน้ำก็ฝันว่าเธอเห็นตัวเองนอนอยู่ในห้องตามปกติ ทุกอย่างภายในห้องเหมือนเดิมไม่มีผิดเพี้ยนแต่สิ่งที่ชวนให้ประหลาดใจก็คือฝาผนังห้องข้างหนึ่งได้หายไปและถูกแทนที่ด้วยความมืดสีดำสนิท ก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆที่ข้างหูซึ่งตัวเธอเองก็จำได้ว่าเป็นเสียงของคุณยายที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน และเสียงที่ว่าก็เอาแต่กระซิบประโยคเดิมๆซ้ำๆว่าอย่าเอามันมานะ แต่คุณน้ำเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่ายายหมายถึงอะไร หลังจากสิ้นเสียงคุณยายในความฝัน คุณน้ำก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับหัวใจที่เต้นรัว ร่างกายของคุณน้ำยังคงมีอาการสั่นเล็กน้อย ก่อนที่เธอจะตัดสินใจลุกขึ้นนั่ง แล้วทบทวนว่าเสียงที่ได้ยินในความฝันมันหมายถึงอะไร แต่ด้วยความที่ตอนนั้นมันอยู่ในช่วงรุ่งสางพอดี นั่นจึงทำให้เธอตัดสินใจลุกขึ้นมาทำกิจวัตรในช่วงเช้าไปเลย พร้อมกับความรู้สึกค้างคาใจเกี่ยวกับเรื่องของความฝัน ในเช้าวันนั้นตอนที่เธอกำลังอาบน้ำจู่ๆเธอก็ได้กลิ่นธูปหอมโชยเข้ามา ซึ่งในตอนแรกเธอก็คิดว่าคงจะเป็นกลิ่นธูปที่สามีจุดเอาไว้ในห้องพระ เพราะตามปกติแล้วสามีของเธอ มักจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนออกจากบ้านเสมอ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เขาทำกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า ก่อนที่เธอจะนึกขึ้นได้ว่าห้องน้ำตอนนั้นกำลังเปิดพัดลมดูดอากาศเพื่อระบายอากาศด้านในออก มันจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสักนิด ที่จะมีกลิ่นอย่างอื่นย้อนกลับเข้ามาได้ นอกจากนี้เธอยังฉุดคิดขึ้นมาได้อีกอย่างหนึ่ง คือกลิ่นธูปที่หอมโชยเข้ามาเนี่ย มันไม่ได้มีกลิ่นเหมือนกับธูปที่ครอบครัวของเธอใช้เลยแม้แต่น้อย หลังจากอาบน้ำเสร็จ คุณน้ำก็รีบออกมาแต่งตัวแล้วเดินไปถามกับสามี ว่าได้เข้าไปจุดธูปในห้องพระหรือเปล่า แต่คำตอบที่ได้รับกลับทำให้เธอรู้สึกเย็นวาบไปทั่วทั้งร่าง เมื่อสามีตอบว่าไม่ได้จุดธูปเลย แล้วก็ยังไม่มีใครในบ้านเข้าไปในห้องพระตั้งแต่เมื่อคืน นั่นจึงทำให้คุณน้ำได้แต่นึกสงสัย ก่อนที่เธอกับสามีพร้อมด้วยลูกชาย จะเดินทางออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่เพื่อไปรับรถกระบะป้ายแดงคันใหม่ที่ศูนย์รถยนต์ โดยที่ระหว่างทางพวกเขาก็แวะรับเพื่อนสนิทของสามีที่ชื่อว่าคุณปุ๋ม ซึ่งเขาเป็นชายวัยไล่เลี่ยกันกับสามี เนื่องจากก่อนหน้านี้คุณน้ำกับสามีได้ไหว้วานให้คุณปุ๋ม มาช่วยขับรถคันเก่ากลับไปบ้านให้สักหน่อย คุณน้ำบอกว่าตัวคุณปุ๋มเอง เขาเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ และมีอยู่หลายครั้งที่เวลาเขาทักอะไรออกมา มันก็มักจะเกิดเหตุตามคำกล่าวทัก และในวันนั้นคุณปุ๋มก็ทักขึ้นมาจริงๆนะครับ ว่าเขารู้สึกแปลกๆตั้งแต่ขึ้นมานั่งบนรถ แต่ตอนนั้นสามีของเธอกลับพูดปัดไปว่าไม่มีอะไรหรอก วันนี้วันดี พวกเขาดูฤกษ์กันหมดแล้ว ทางคุณปุ๋มที่ได้ยินอย่างนั้นจึงไม่ได้พูดอะไรต่อ แม้ตอนนั้นคุณน้ำจะรู้สึกหวั่นใจอยู่ไม่น้อย แต่เธอเองก็ไม่อยากทำลายบรรยากาศภายในรถ เธอจึงตัดสินใจชวนทุกคนคุยเรื่องอื่นแทน ก่อนที่ทุกอย่างในวันนั้นมันจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ พวกเขารับรถกลับมาบ้านได้อย่างปลอดภัย แล้วก็จอดรถคันใหม่เอาไว้หน้าบ้านในคืนนั้น ทว่าหลังจากรับรถมาได้ประมาณ2 เดือน สิ่งที่คุณน้ำเรียกว่าลางสังหรณ์ก็เริ่มถาโถมเข้ามาในชีวิต โดยมันเริ่มจากช่วงเย็นวันหนึ่ง หลังจากที่ออกไปทำธุระกันมาตลอดทั้งวัน ระหว่างที่คุณน้ำกับสามีขับรถกลับบ้านตามปกติ สามีของเธอก็ชวนแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวที่ข้างทาง เพื่อเอาไว้กลับไปทานกับลูกชายซึ่งรออยู่ที่บ้าน เมื่อคุณน้ำกับสามีเข้าไปนั่งรอก๋วยเตี๋ยวอยู่ภายในร้าน จู่ๆเด็กเสิร์ฟก็เข้ามาวางน้ำดื่มที่โต๊ะคุณน้ำ3แก้วทั้งๆที่ตอนนั้นมีแค่เธอกับสามีที่นั่งอยู่ ซึ่งตอนแรกคุณน้ำก็คิดแค่ว่าเด็กเสิร์ฟคงจะแค่เสิร์ฟผิดแต่แล้วไม่นานหลังจากที่สามีของเธอดื่มน้ำในแก้วของตัวเองจนหมด เขาก็เอื้อมมือไปคว้าเอาแก้วที่3ขึ้นมาดื่มอย่างหน้าตาเฉยทางคุณน้ำที่เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่เธอก็ไม่ได้กล่าวทักอะไรออกไปนะครับเพราะกลัวว่าสามีจะบ่นว่าเธอคิดมากไปเอง หลังจากเหตุการณ์ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวผ่านพ้นไปได้3วัน อยู่ดีๆคุณน้ำก็กลับมามีอาการกระสับกระส่ายคล้ายกับคืนก่อนที่จะไปรับรถอีกครั้งแถมในคืนนั้นเธอยังฝันว่าตนเองยืนอยู่ในสถานที่ที่แปลกตาและไม่เคยไปมาก่อน มันมีลักษณะเป็นทุ่งหญ้ากว้างขนาดใหญ่ที่ไร้ผู้คนซึ่งมันก็ไม่ได้สวยงามแบบในรูปโปสการ์ดหรือโฆษณาท่องเที่ยวเลยสักนิดนะครับแต่กลับเป็นทุ่งหญ้าที่มองดูแล้วให้ความรู้สึกหดหู่แล้วไม่นานภาพที่ขนลุกก็ปรากฏขึ้นต่อหน้า เมื่อจู่ๆลูกชายคนเดียวของคุณน้ำก็ผุดขึ้นมาจากพื้นดินลักษณะคล้ายกับเขากำลังปีนขึ้นมาจากหลุมก่อนที่จะเริ่มออกวิ่งมายังจุดที่เธอยืนอยู่แต่แล้วทันใดนั้นร่างกายของเขากลับฉีกขาด จนเม็ดเลือดสีแดงสาดกระเซ็นไปทั่วทั้งพื้นหญ้าศีรษะของลูกชายหลุดจากลำตัวและกลิ้งลงมาที่พื้นก่อนที่ร่างของลูกชายจะล้มลงแน่นิ่งไปต่อหน้าต่อตา ในความฝันคุณน้ำก็รีบวิ่งเข้าไปกอดลูกนะครับพร้อมกับคราบเลือดที่เปื้อนเปรอะไปทั่วทั้งร่างแล้วตัวของเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับลมหายใจที่เหนื่อยหอบแผ่นหลังของเธอเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อและร่างกายก็สั่นเทาจนสามีที่นอนอยู่ข้างกัน ต้องตื่นขึ้นมาถามด้วยความเป็นห่วงว่าเป็นอะไรไหม ผ้าห่มที่หล่นลงไปกองอยู่บนพื้นกับผ้าปูเตียงที่ยับยุยีเป็นหลักฐานชี้ชัดว่าเธอนอนดิ้นแค่ไหนในระหว่างที่ฝันก่อนที่คุณน้ำจะตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงแล้วเดินไปหาลูกชายซึ่งอยู่อีกห้องแต่พอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นว่าลูกชายในตอนนั้นยังคงนั่งเล่นเกมมือถือและยิ้มแย้มตามปกติ พร้อมกับหันมาถามว่าแม่มีอะไรหรือเปล่าครับคุณน้ำจึงได้แต่ส่ายหน้าเบาๆแล้วตอบลูกกลับไปว่าไม่มีอะไรแม่แค่ฝันไม่ค่อยดีก็เลยคิดถึงลูก หลังจากนั้นประมาณ1สัปดาห์ซึ่งเป็นช่วงที่ลูกชายของเธอเพิ่งเปิดเทอมพอตกเย็นเธอกับสามีก็ขับรถคันใหม่เพื่อไปรับลูกอยู่ที่โรงเรียนตามปกติซึ่งในวันนั้นเธอก็รู้สึกว่าลูกชายดูซึมๆไม่ค่อยร่าเริงเหมือนกับทุกวัน จนกระทั่งกลางดึกของคืนเดียวกันนั่นเอง ลูกชายของคุณน้ำก็มาเคาะประตูห้องพ่อกับแม่พร้อมกับความหวาดกลัวที่แสดงออกมาผ่านทางสีหน้าก่อนที่ลูกชายจะเล่าให้ฟังว่ามีใครบางคนยืนอยู่ที่หน้าบ้านเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็มีผิวคล้ำไม่สวมเสื้อใส่แค่เพียงกางเกงขาสั้นสีแดงเขามายืนอยู่ใต้โคมไฟหน้าประตูรั้วของบ้านแต่พอสามีคุณน้ำเดินไปสำรวจดูอยู่ที่หน้าต่างกลับไม่พบชายปริศนาตามที่ลูกกล่าวอ้างแต่อย่างใด แต่นี่มันกลับไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูกชายเห็นเพราะเขาเล่าให้คุณน้ำฟังว่าชายคนนี้มาปรากฏตัวให้เห็นผ่านตาอยู่ที่โรงเรียนหลายครั้งแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นคุณน้ำก็ไม่อาจนิ่งนอนใจได้นะครับเธอตัดสินใจเล่าเรื่องความฝันแปลกๆให้สามีฟังพร้อมทั้งพยายามเกลี้ยกล่อมสามีให้เขาพาครอบครัวไปวัดเพื่อลองสอบถามเรื่องนี้กับพระท่านดูเนื่องจากอีกไม่กี่วันข้างหน้าครอบครัวของเธอมีแผนจะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดพอดีเธอจึงเป็นกังวลว่าการเดินทางจะไม่ราบรื่นแต่คำร้องขอของคุณน้ำกลับไม่เปลี่ยนใจสามีได้เลยแม้แต่น้อยเพราะสามีของเธอเป็นคนที่ต่อต้านเรื่องพวกนี้ มีครั้งเดียวที่เธอเห็นว่าเขายอมทำตามนั่นก็คือการไปดูฤกษ์ก่อนที่จะซื้อรถเท่านั้น คุณน้ำจึงทำได้แค่เงียบปากแล้วกลืนคำพูดลงคอทั้งๆที่รู้สึกว่าสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แถมเธอยังไม่กล้าพาลูกไปวัดด้วยตัวเองอีกด้วยนะครับเพราะตอนนั้นตัวเธอเองก็ยังขับรถไม่ค่อยคล่องเลยกังวลว่าเธอจะพาลูกไปประสบอุบัติเหตุเสียเอง คุณน้ำได้แต่ปล่อยให้วันเวลาเลยผ่านไป จนกระทั่งในคืนก่อนวันเดินทางไปเที่ยวเขาใหญ่ ซึ่งเป็นทริปที่วางแผนกันไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วในคืนนั้นหลังจากที่จัดเตรียมสัมภาระเรียบร้อยทั้งบ้านก็รีบพากันเข้านอนเพื่อเตรียมตัวออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าและแล้วคืนนั้นคุณน้ำก็ฝันเห็นเหตุการณ์อะไรแปลกๆอีกครั้งโดยเธอฝันว่าตัวเองยืนอยู่ที่ขอบหน้าผาสูงชัน และเห็นลูกชายของตนเองค่อยๆตกลงไปในความมืดของพื้นเบื้องล่างเพียงแต่เหตุการณ์ดังกล่าวในความฝันมันไม่มีเสียงใดๆเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อยลักษณะคล้ายกับตอนที่เรากำลังดูทีวีที่กดปิดเสียงเอาไว้ซึ่งตัวคุณน้ำก็จำเหตุการณ์ในความฝันได้เพียงเท่านี้นะครับ ในช่วงเช้ามืดของวันเดินทางก่อนที่คุณน้ำสามีและลูกชายจะเดินทางออกจากบ้านจิ้งจกที่มักจะร้องแค่เพียงแวบเดียวกลับส่งเสียงร้องยาวจนผิดสังเกตแถมมันยังส่งเสียงร้องอย่างพร้อมเพรียงกัน 3-4 ตัวทางคุณน้ำก็ได้แต่คิดในใจนะครับว่าจะบอกให้สามีเลื่อนการเดินทางในวันนี้ดีไหมแต่เพราะกลัวว่าจะทำให้ทะเลาะกันเฉยๆท้ายที่สุดคุณน้ำก็ตัดสินใจที่จะไม่พูดซึ่งภายหลังต่อมาเธอก็รู้สึกว่าการตัดสินใจในครั้งนั้นมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิต และก็ฝังใจเธอมาจนถึงทุกวันนี้ คุณน้ำบอกว่าช่วงที่กำลังจะออกรถจู่ๆรถป้ายแดงใหม่เอี่ยมก็สตาร์ทไม่ติดเสียซะดื้อๆสามีของเธอจึงลงไปเปิดฝากระโปรงรถดูสักพักและเมื่อกลับขึ้นมาสตาร์ทอีกครั้งเครื่องยนต์มันก็ยอมติดสักทีพอสอบถามกับสามีว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกแค่ว่าขั้วแบตเตอรี่อาจจะหลวมเพราะเมื่อกี้แค่ลองไปขยับตรงขั้วแบตดูเฉยๆแต่ตัวเขาเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมรถใหม่ถึงมีอาการแบบนี้ได้เลยกะว่าพอกลับมาจากการไปเที่ยวคงต้องแวะเอารถเข้าไปเช็คที่ศูนย์ดูสักหน่อย แต่ตอนนั้นคุณน้ำเองกลับไม่ได้คิดเหมือนกับสามีเลยสักนิด การเดินทางไปเที่ยวในวันนั้นเป็นไปอย่างทุลักทุเล เพราะหลังจากที่ออกเดินทางเส้นทางที่ต้องสัญจรผ่านก็มีอุบัติเหตุขวางอยู่จนทำให้ต้องเลี่ยงไปใช้ถนนเส้นอื่นก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ชวนปวดหัวขึ้นมา เมื่อสามีตัดสินใจแวะปั๊มเพื่อเติมน้ำมันแต่พนักงานดันเติมน้ำมันให้ผิดชนิดโชคดีที่สามีดับเครื่องเอาไว้ในตอนที่เติมเลยวุ่นวายแค่การดูดน้ำมันที่เติมผิดออกจากถังแต่ก็ต้องเสียเวลาตรวจเช็คความเรียบร้อยอยู่นานนั่นจึงทำให้สามีของเธอรู้สึกหัวเสียกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาก็เลยตัดสินใจยกเลิกทริปในวันนั้นและเลือกที่จะขับรถกลับบ้านหลังจากที่เช็ครถเสร็จ คุณน้ำจำได้แม่นว่าตอนที่ขับรถกลับทั้งตัวเธอสามีแล้วก็ลูกชายยังไม่มีใครทันที่จะได้ทานมื้อเที่ยงเสียด้วยซ้ำเพราะสามีบอกว่าถึงบ้านก่อนค่อยหาอะไรทานทีเดียวจนกระทั่งรถของพวกเธอแล่นเข้าสู่สี่แยกจุดหนึ่งซึ่งตอนนั้นทั้งตัวเธอและสามีต่างก็เห็นว่าเป็นไฟเขียวสามีจึงเติมคันเร่งเพื่อเพิ่มความเร็วในการขับข้ามแยกทว่าทันทีที่รถเคลื่อนตัวเข้าสู่กลางสี่แยกคุณน้ำก็จำได้แค่เพียงว่ามีเสียงเบรกดังลากล้อมาจากที่ไหนสักแห่ง แล้วทันใดนั้นก็มีรถเก๋งสีขาวพุ่งมาจากทางฝั่งซ้ายก่อนที่รถคันนั้นจะชนเข้าบริเวณประตูฝั่งคุณน้ำแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วทุกอย่างมันก็วูบดับลงในเสี้ยววินาที คุณน้ำจำไม่ได้ว่าตัวเองหมดสติไปนานเท่าไหร่และเธอก็มารู้สึกตัวอีกทีตอนที่อยู่บนเตียงในโรงพยาบาลแล้วร่างกายของเธอถูกพันด้วยผ้าก๊อซหลายจุด คอถูกรัดด้วยเครื่องพยุงเพื่อป้องกันการกระแทก ก่อนที่จะทราบกับทางพยาบาลว่าสามีของเธอก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกันทว่าสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดกลับกลายเป็นความจริงที่เจ็บปวดที่สุดเมื่อคุณน้ำได้ทราบต่อว่าลูกชายเพียงคนเดียวของเธอเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ ในตอนนั้นคุณน้ำรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบได้พังทลายลงไปในพริบตา ความรู้สึกผิดและความเสียใจ ไหลท่วมเข้ามาในห้วงความคิด จนเธอไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้เลยนอกจากคิดปลอบใจตัวเองว่านี่คงจะเป็นแค่ฝันร้ายแล้วอีกไม่นานเธอก็คงจะตื่นขึ้นมาบนเตียงที่บ้านแต่ความเจ็บจากบาดแผลตามเนื้อตัว ก็ยิ่งตอกย้ำว่าตอนนี้เธอไม่ได้ฝันคุณน้ำได้แต่คิดวกไปวนมาอยู่ในหัวว่าถ้าหากเธอทำอะไรสักอย่างถ้าเธอแย้งสามีและเปลี่ยนแผนการเดินทางตั้งแต่แรกลูกชายของเธอก็อาจจะยังมีลมหายใจอยู่ในตอนนี้ซึ่งช่องของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณน้ำอย่างสุดซึ้งด้วยนะครับ สำหรับเรื่องสุดท้ายของวันนี้เป็นประสบการณ์หลอนที่ถูกส่งเข้ามาโดยคุณวินัยชายหนุ่มจากจังหวัดพัทลุงและเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณ8ปีก่อนณตำบลแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองเล็กน้อยในตอนนั้นคุณวิชัยยังเป็นเด็กม.ปลายและเขาก็เติบโตมาในชนบท ปู่ย่าตายายที่เลี้ยงดูเขามา เป็นคนยุคก่อนที่มีความเชื่อฝังลึกเกี่ยวกับเรื่องผีวิญญาณ รวมไปถึงเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับลางสังหรณ์คุณวิชัยจึงถูกปลูกฝังเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เด็กและทำให้ตัวเขาเองมักจะหลีกเลี่ยงการลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นแตกต่างจากเพื่อนๆคนอื่นในกลุ่มที่มองว่าความเชื่อเหล่านี้เป็นเรื่องล้าสมัยและบ่อยครั้งที่คุณวิชัยพูดเตือนอะไรออกไป เพื่อนก็มักจะหัวเราะเยาะกลับมาแทบจะทุกครั้ง จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งที่โรงเรียนของคุณวิชัยได้ร่วมมือกับวัดใกล้ๆเพื่อช่วยจัดเตรียมสถานที่จัดงานวัด โดยมีการส่งนักเรียนบางกลุ่มให้ไปช่วยกันปักป้ายตามเส้นทางและหนึ่งในเส้นทางที่ต้องออกไปทำงานก็จะมีโค้งอันตรายก่อนถึงหน้าวัด ซึ่งเป็นจุดที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งจนชาวบ้านต้องพากันนำเครื่องเซ่นไหว้อย่างพวกน้ำแดงพวงมาลัยแล้วก็ธูปเทียนมาวางไว้เป็นจำนวนมาก ส่วนคุณวิชัยเองก็ยกมือไหว้ทุกครั้งเมื่อเดินผ่าน และในวันที่ออกไปช่วยงานวัด ตัวเขาเองก็ยกมือไหว้เหมือนกับทุกครั้งนะครับแต่กลับถูกเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มล้ออย่างสนุกปากและผมขอเรียกเพื่อนคนนี้ว่าคุณม่อนแล้วกันนะครับ คุณม่อนเป็นนักเรียนในชมรมดนตรีไทยและมีชื่อเสียงเรื่องฝีมือทางดนตรีอย่างมากแต่ตัวเขาเองก็ขึ้นชื่อเรื่องปากดีไม่ใช่น้อยแถมในตอนที่ไปปักป้ายอยู่ที่โค้งอันตรายม่อนมันก็พูดปนหัวเราะออกมาว่าเฮ้ยน้ำแดงนี่น่ากินว่ะแย่งผีแดกเลยดีไหมกูกลัวผีจะเป็นเบาหวาน ก่อนที่ม่อนมันจะเดินไปเตะขวดน้ำแดงที่ตั้งอยู่ข้างทางจนล้มกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นส่วนเพื่อนที่อยู่รอบข้างก็พากันส่งเสียงหัวเราะอย่างชอบใจ ต่างจากคุณวิชัยที่รู้สึกโมโหกับสิ่งที่ม่อนทำแต่ด้วยความที่เขาเองก็ไม่ได้เป็นนักเลงหัวไม้จึงได้แต่เงียบปากและพยายามไม่สนใจในสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อภารกิจช่วยงานที่วัดจบลง นักเรียนทุกคนก็พากันเดินทางกลับไปที่โรงเรียนก่อนที่จะแยกย้ายกันเดินทางกลับบ้านต่อส่วนคุณม่อนก็ขึ้นไปซ้อมดนตรีอยู่บนห้องชมรมตามปกติและหลังจากนั้นเกือบ1 สัปดาห์มันก็ถึงวันเปิดงานวัดวันแรกโดยที่คืนนั้นก็มีชมรมดนตรีไทยของโรงเรียนที่เดินทางไปแสดงในงานวันนั้นด้วยนะครับ และแม้ว่าคุณวิชัยจะไม่ได้อยู่ในชมรมแต่เขาก็ถูกจับให้ไปร่วมงานเช่นกันเนื่องจากครูที่ปรึกษาประจำชั้นเป็นครูผู้ดูแลชมรมดนตรีไทยนั่นเอง เหตุการณ์ในงานวัดดำเนินไปตามปกติบรรยากาศภายในงานวันนั้นค่อนข้างคึกคัก จนกระทั่งการแสดงดำเนินมาถึงเพลงสุดท้ายเรื่องราวแปลกๆมันก็ได้เริ่มขึ้นเพราะขณะที่การแสดงของวงดนตรีไทยกำลังจะจบลง เจ้าม่อนที่เป็นมือระนาดเอกของวง ก็ดูเหมือนจะเสียจังหวะไปชั่วขณะ แถมสายตาของเขาก็ยังเอาแต่จ้องมองไปยังศาลาท้ายวัด พร้อมกับแสดงท่าทีลุกลี้ลุกลนออกมาแต่ท้ายที่สุดเขาก็ดึงสติกลับมาแล้วเล่นจนจบเพลงได้ก่อนที่ทุกคนในวงจะเดินลงจากเวทีแต่ในจังหวะที่ร่างของม่อนเคลื่อนผ่านสปอตไลท์ดวงใหญ่ คุณวิชัยที่ยืนอยู่ใกล้ก็สังเกตเห็นว่าเงาของม่อนไม่มีหัว แม้จะเป็นภาพที่เห็นเพียงไม่กี่วินาทีแต่คุณวิชัยก็มั่นใจว่าเขาไม่ได้ตาฝาดเพราะเงาของทุกคนตอนนั้นมีหัวกันหมดยกเว้นก็แต่เจ้าม่อนแต่พอทุกคนเดินลงมาถึงข้างล่างเวทีได้เรียบร้อยเงาของม่อนก็กลับมาเป็นปกติในเวลาต่อมา ซึ่งตอนนั้นคุณวิชัยก็ไม่ได้พูดหรือกล่าวทักอะไรออกไปนะครับ เพราะรู้ว่าพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่ดีก่อนที่ไม่นานกลุ่มเพื่อนๆรวมไปถึงคุณวิชัยจะพากันขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านหลังจากที่เดินงานวัดกันต่อนิดหน่อย โดยที่ในคืนนั้นคุณวิชัยก็เป็นคนขี่รั้งท้ายตามหลังเพื่อนๆนะครับ คุณวิชัยบอกว่าในตอนขากลับคุณม่อนเป็นคนที่ขับนำอยู่ด้านหน้าสุดแต่พอขับไปถึงโค้งอันตรายจุดที่พวกเขาเคยไปปักป้ายกันก่อนหน้านี้อยู่ดีๆม่อนมันก็เสียหลักจนรถล้มแล้วร่างของม่อนก็ไถลเข้าไปยังถนนอีกเลนซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับที่ในตอนนั้นมีรถกระบะคันหนึ่งขับสวนมาพอดิบพอดีและเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อร่างของม่อนถูกรถคันนั้นชนเข้าไปอย่างจังโดยคุณวิชัยบอกว่าเหตุการณ์ในตอนนั้นมันเกิดขึ้นเร็วมากๆนะครับจนตัวเขาเองไม่สามารถอธิบายรายละเอียดได้ทั้งหมด รู้แค่ว่าเพื่อนทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างรีบพากันจอดรถเข้าข้างทางแล้ววิ่งเข้าไปดูคุณม่อนที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นพอเข้าไปใกล้ก็เห็นว่าร่างของม่อนกระตุกเล็กน้อยและกว่าที่รถฉุกเฉินจะเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุทุกคนก็เห็นว่าม่อนนอนแน่นิ่งไปเสียแล้ว และเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นในคืนนั้นมันก็ทำให้เพื่อนๆในชมรมดนตรีไทยต้องไปเล่นดนตรีในงานศพของเพื่อนตัวเองอย่างไม่ทันตั้งตัว หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นผ่านพ้นไปเกือบ3 เดือนความเศร้าโศกก็ยังฝังแน่นอยู่ในใจเพื่อนๆทุกคนนะครับกระทั่งถึงวันที่มีงานประจำปีของจังหวัด คุณวิชัยกับเพื่อนอีก3คนก็นัดแนะแล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวกันในเมืองโดยพวกเขาวางแผนกันว่าจะกลับบ้านก่อน3 ทุ่มแต่ในตอนขากลับจังหวะที่ขับรถผ่านโค้งอันตรายแสงไฟหน้ารถที่ส่องเข้าไปยังหัวมุมโค้งก็เผยให้เห็นเงาดำๆคล้ายกับร่างของคนกำลังยืนก้มหน้าอยู่ในพุ่มหญ้าสูงซึ่งในตอนที่รถเคลื่อนตัวผ่านคุณวิชัยก็ไม่กล้าหันไปมองเลยนะครับ นอกจากนี้มันยังมีกลิ่นคล้ายกับธูปลอยมาเตะจมูกอีกด้วยแต่พอขับรถออกมาจากโค้งได้เมื่อเขาเหลียวไปมองที่กระจกหลังคุณวิชัยกลับมองไม่เห็นว่าจะมีใครยืนอยู่ในพุ่มหญ้าเลยสักคน3 วันต่อมาคุณวิชัยก็มีโอกาสได้ผ่านโค้งอันตรายจุดนั้นอีกครั้งแต่คราวนี้เขามากับครอบครัวในรถกระบะและในวันนั้นก็มีหลานชายในวัย3 ขวบนั่งรถมาด้วยก่อนที่หลานของคุณวิชัยจะเอ่ยขึ้นมาในตอนที่ขับผ่านโค้งว่ารถมอเตอร์ไซค์สีเขียวรถมอเตอร์ไซค์สีเขียวพร้อมกับชี้นิ้วเข้าไปในหัวมุมโค้งซึ่งประโยคดังกล่าวมันก็ทำให้คุณวิชัยรู้สึกเย็นวาบไปทั่วแผ่นหลังเพราะตัวเขาเองจำได้แม่นว่าสีรถมอเตอร์ไซค์ที่ม่อนขับในวันที่เขาประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตมันเป็นรถมอเตอร์ไซค์สีเขียวเหมือนกับที่หลานพูดออกมาจริงๆ นอกจากเหตุการณ์ที่คุณวิชัยพบเจอ เพื่อนคนอื่นๆในกลุ่มก็ยังลือกันอีกหลายเรื่องเลยนะครับ ว่าบางวันที่ขับรถผ่านโค้งจุดนั้นในตอนกลางคืน ก็เจอร่างคล้ายกับคุณม่อนยืนอยู่ หรือเพื่อนบางคนก็เห็นว่าคุณม่อนมายืนขวางทางอยู่กลางโค้ง จนกระทั่งผ่านการทำบุญครบ100 วัน หลังจากที่คุณม่อนได้เสียชีวิตไป ซึ่งคุณวิชัยกับเพื่อนๆบางส่วน ก็ได้ไปร่วมทำบุญพร้อมกับครอบครัวของม่อนด้วยนะครับ และในคืนวันนั้นเอง คุณวิชัยก็ฝันเห็นว่าม่อนมาหาเขาอยู่ที่หน้าบ้าน พร้อมกับตะโกนเรียกให้เขาเดินออกไปคุยด้วย ก่อนที่คุณม่อนจะบอกกับเขาว่ากูน่าจะเชื่อมึงว่ะ แล้วทันใดนั้นภาพทุกอย่างในความฝันมันก็กลายเป็นสีขาว และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเรื่องการพบเจอวิญญาณของม่อนอีกเลย แต่ด้วยความที่โค้งจุดนั้นมันเหี้ยนอยู่แล้ว นั่นจึงไม่ค่อยแปลกสักเท่าไหร่ ที่จะมีผู้คนในพื้นที่มักพบเจอเรื่องราวสุดพิศวงกันอยู่บ่อยๆ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ